หายน้ำมันสื่อ natzilla เดชสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ natzilla นะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาลุยกันกับอีเวนต์วาเลนไทน์ปี 2023 ของเกม Fate Grand Order ชื่ออีเวนต์ว่าท่านโยฮันนากับความรักที่ยังไม่โดนยืนยันทำลายรูปปั้น Love Love Heart ทิ้งซะ และตอนนี้ก็คือช่วงเวลาแห่งเทศกาลแห่งความรักวาเลนไทน์ลาวเซอร์วาเนี่ยก็มาทำการขอให้เซอร์วานักบุญ ช่วยมาทำการให้พรให้แก่ช็อกโกแลตของตัวเองเพื่อความศักดิ์สิทธิ์และโยฮันนาเองก็โดนขอร้องให้ร่าย blessing เช่นกัน ปลอโยฮันนามาอยู่ที่คานเดียของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ตูยังจับไม่ได้ แต่ก็เหมือนกับทุกงานเทศกาลนะครับผม เมื่อมีงานก็ต้องมีจุดแปรผันเข้ามาพัวพัน ซึ่งตัวการในครั้งนี้เนี่ยก็คือจอมเวทตัวประกอบคนหนึ่ง ที่ได้พลังของจอกศักดิ์สิทธิ์มา พวกเราที่ทำการเจรจาด้วยกำลังได้สำเร็จ ถึงจอมเวทจะสิ้นแรงแล้วก็ตาม แต่ตัวมันเนี่ยยังคงสามารถทำการอธิษฐานต่อจอกศักดิ์สิทธิ์ได้ โยฮันนาจึงรีบวิ่งเข้าไปเพื่อทำการยับยั้งไม่ให้จอกศักดิ์สิทธิ์นั้นทำงาน และก็ได้สัมผัสกับจอกศักดิ์สิทธิ์เข้า เมื่อเธอรู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่ในจอกศักดิ์สิทธิ์แล้ว และมีปีศาจและเทวดาอยู่ที่นั่น พวกแกน่าคุ้นๆเนอะ พวกมันบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าทำการหยุดเวลาไว้ก่อนที่คำอธิษฐานของจอมเวทจะทำงาน เพื่อทำการหยุดยั้งสิ่งนั้นน่ะก็จำเป็นต้องใช้คำอธิษฐานของโยฮันนามาทำการทับซ้อนเพื่อหยุดมัน พวกมันจึงทำการเลือกคำอธิษฐานขึ้นมาเองโดยที่ไม่บอกเจ้าตัว อ้าว และจุดแปรผันก็โดนสร้างขึ้นมาใหม่ทับที่เก่า เมื่อพวกเรารู้สึกตัวอีกทีเนี่ยจุดแปรผันก็โดนสร้างขึ้นมาใหม่เป็นที่เรียบร้อย ที่เมืองก็มีรูปปั้นของโยฮันนาขนาดยักษ์ใหญ่ ชื่อของรูปปั้นนั้นก็คือรูปปั้นท่านโยฮันนา Love Love Heart ฮะ เหล่าชาวเมืองเนี่ยทำการนับถือบูชาท่านโยฮันนามาก บอกว่าในอดีตท่านโยฮันนาได้ใช้พลังแห่งปาฏิหาริย์สร้างรูปปั้นนี้ขึ้นมา และยังบอกให้ชาวเมืองเนี่ยพูดคำว่า love love วันละอย่างต่ำ3ครั้ง จนกลายเป็นคำลงท้ายเวลาพูดคุยกันในเมืองนี้ นั่นแหละครับ love love โยฮันนาที่รับไม่ไหวก็ถึงกับเป็นลมกันเลยทีเดียวนะครับผม สู้ๆนะท่านโยฮันนา love love มาไม่ว่าดูยังไงรูปปั้นของโยฮันนาเนี่ยน่าจะเป็นต้นเหตุของจุดแปรผันแห่งนี้ พวกเราจึงตัดสินใจที่จะทำลายมันทิ้ง แต่ว่าโซ่ของจตุรเทพที่คอยคุ้มกันรูปปั้นโยฮันนาก็ทำงานขึ้นมา โดยโซ่แต่ละเส้นเนี่ยเป็นเซอร์วาหนึ่งตัว เพื่อที่จะทำลายรูปปั้นนั้นทิ้ง เราจำเป็นต้องทำลายโซ่ทั้ง4ให้ได้ก่อน โดยโซ่อันแรกนั้นน่ะโดนคุ้มกันโดยเซอร์วานใหม่ยังไม่ได้แกะกล่องเลยด้วยซ้ำ มหาวีรชนแห่งอินเดีย จากวรรณกรรมมหาภารตะภีมะ ซึ่งตัวเขาเนี่ยถือว่าเป็นพี่ชายของอรชุนที่อยู่กับเรานั่นเอง แต่ตัวเขาเนี่ยโดนอัญเชิญมาแบบไม่สมบูรณ์แบบจึงไม่สามารถต่อสู้ได้โยฮันนาเองเนี่ยก็เป็นคนดีคนดีไม่ต่อสู้กับคนที่ไม่คิดขัดขืนแต่พีมะเนี่ยก็แสดงจุดยืนที่จะไม่ให้ทำลายรูปปั้นนี้เพราะว่ามันเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในเมืองถ้าเกิดประวัติศาสตร์โลกปกติไม่สามารถอยู่ได้เพราะรูปปั้นแค่นี้เนี่ยก็ควรจะให้มันไปฝึกใหม่เลยใช่เหรอ โยฮันนาที่ยังไม่มีคำตอบที่จะทำให้พีมะยอมรับได้ในตอนนั้นจึงถอยกลับมาก่อนและไปทำการปราบเซอร์วานตนอื่นในขณะที่ตามหาคำตอบมาให้พีมะนั้นยอมรับได้ เซอร์วานของโซ่อีก3ตนนั้นก็คือจักรพรรดินีแห่งการสถาปัตย์เซมิรามิส ทริปเปิลมาธา และเมฟิสโตเฟเรสซึ่งทั้งสามเนี่ยบอกว่าพวกเขาเนี่ยโดนขอร้องโดยจากท่านผู้หนึ่ง ทุกครั้งที่ทำการปราบพวกเขาได้ทั้งสามจะทำการร่ายมนต์ให้แก่โยฮันนาเป็นเหมือนกับคำใบ้ให้กับตัวเธอจนเธอสามารถได้คำตอบที่จะสามารถไปต่อกับพีมะได้ และคำตอบที่นางเนี่ยทำการตอบต่อพีมะก็คือ ฉันไม่ชอบค่ะเอาแบบนั้นเลยเหรอ คือนางเนี่ยไม่ชอบใจรูปปั้นนี้มากเพราะว่ามันเนี่ยมาจากสิ่งที่นางไม่ได้ทำจึงอยากจะทำลายมันทิ้งพีมะได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าเออเอาแต่ใจดีเว้ย <laughs> แต่ตัวเขาก็เห็นว่าเขาอ่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะทำการหยุดเธอได้และก็เรียกคนที่ทำการอัญเชิญเซอร์วานโซ่ทั้ง4มานั่นก็คือนักบุญแห่งวันวาเลนไทน์เซนต์วาเลนตินุสซึ่งตัวเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ใช่ร่างวิญญาณจริงๆหรอกแต่เป็นเหมือนกับหัวใจอิจฉาริษยาของโยฮันนาที่มีต่อวันวาเลนไทน์และความหวังที่เธอเนี่ยทำการอธิษฐานต่อจอกศักดิ์สิทธิ์นั้นก็คืออยากจะโดนรักโดยผู้คนคือตัวนางเป็นโป๊ปหญิงที่ไม่รู้ว่ามีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่าเพราะตามประวัติศาสตร์แล้วค่อนข้างจะพิสูจว่านางไม่มีตัวตนอยู่จริงนางก็เลยอยากจะโดนรักโดนยอมรับเหมือนกับเซนต์วาเลนตินุสที่โดนรักมากในวันวาเลนไทน์ดังนั้นจะโดนรักทั้งทีเนี่ยก็ให้เหมือนกับงานวันวาเลนไทน์ไปเลยดีกว่าโยฮันนา เล่นใหญ่ไปปะ และกำแพงสุดท้ายที่มาขวางเราในการทำลายรูปปั้นนั้นทิ้งก็คือเซนต์วาเลนตินุสที่รวบรวมพลังศรัทธาของชาวเมืองมาให้กับตัวเองและชาวเมืองที่ต้องการจะห้ามไม่ให้ทำลายรูปปั้นทิ้งก็เพราะว่าเป็นแหล่งหารายได้เข้าเมือง <laughs> ปากตรงกับใจจริงๆไอ้พวกนี้ เมื่อทำลายโซ่สุดท้ายได้สำเร็จเราก็สามารถทำลายรูปปั้นนั้นทิ้งได้จุดแปรผันก็สูญสลายไปพร้อมกับบอกลาทุกคนที่อยู่ที่นี่ รวมไปถึงปีศาจและเทวดาที่อยู่ในจอกศักดิ์สิทธิ์และสิ่งที่โยฮันนาเรียนรู้จากอีเวนต์เก่าๆในครั้งนี้ก็คือชีวิตของตัวเองนั้นน่ะก็เหมือนกับกระเป๋าเดินทางอันว่างเปล่าที่ค่อยๆมีกล่องที่เป็นความสามารถหรือความทรงจำที่สำคัญต่อตัวเองใส่เข้ามาทีละกล่องทีละกล่อง จะเอากล่องของปลอมเนี่ยมาใส่ก็ไม่ใช่เรื่อง เพราะว่าไม่ใช่ของตัวเอง ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยอาจจะมีไม่เยอะมากก็ตามนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่านั่นน่ะก็เป็นการเดินทางของตัวเธอเองนั่นแหละ และก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยกับอีเวนต์วาเลนไทน์ปี 2023 ของเกม Fate Grand Order นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ natzilla เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย